แต่เข้ามาแจมมุมนี้แต่ว่าได้น็อกดาวน์มาด้วยครับผมแล้วน่าจะเป็นคิวเลยนะสำหรับคิวบินครับ
โอ้ยโอ้ย ไม่น่ามีปัญหา
จัดครับผมเดินไปรัวๆแล้วแฟดนะสวนให้เลยครับผมบอดี้ก็ตี้น็อกดาวน์ครับเทกันไป
โอ้โหเราหัว แฟดอย่างเข้มฮะตอนเจ็บพอดี
เฮ้ย
แล้วยังหาโอ้โห
นี่ไง ดำปื้นเลยฮะตรงนี้แต่ยังไม่น็อกฮะหลอดหลอดหมายถึงหลอดแค่
เฮ้ย นี่ไง
เอ็ดซ้ำอีกที
พอถึงเวลา grand final คุณไม่คุณไม่ได้โผล่มาแล้วกลายเป็นอีกทีมหนึ่งที่คุณไปขย่มเขาไว้เนี่ยไปแซวเขาไว้เนี่ยมานี่คืออายมากเลยนะเอาจริงเขินเลยนะ
ไหน อืม จริงนะ
ใช่ครับผมอ่ะยังไงฝากท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมใหม่ทุกช่องทางกดไลค์กดแชร์แล้วก็มาร่วมเชียร์ Daytrade Gaming กันเยอะๆนะครับผมหนึ่งเดียวจากประเทศไทยในรอบ
อืม
final ครั้งนี้ส่วนทางด้านของ Purple Mood เนี่ยก็ในไทยไปแล้วกันครั้งแรกของสี่คนก็ผมมาเป็นการเก็บเกี่ยวประสบการณ์กลับมาครั้งหน้าน่าจะดีขึ้นกว่าเดิมแน่นอน
ครับผม ใช่แล้ว
คือผมมองว่าก็ยังสุดยอดอยู่เหมือนเดิมนะคือ
ถูกต้องถูกต้อง อืม
เฮ้ย
อาจจะไม่ได้เล่นในในฟอร์มของตัวเองอาจจะไม่ได้เล่นในฟอร์มที่ดีที่สุด
อืม ครับ
แต่อย่างที่ผมบอกยี่สิบสี่ทีมที่มาแม้กระทั่ง New Happy หรือเปโลก็ถือว่าเป็นทีมที่แบบสุดยอดเหมือนกัน
อ่ายังตกเลย
เออ
ใช่แล้ว
นะครับผม
เฮ้ยโซนิกไม่เล่นครับผม
นะฮะ
โซนิกไปครับ
ไปอิมพาล่าครับ
เพราะว่าสิบเจ็ดประกาศแล้วไง
เออ
เออว่าเมืองนี้ฉันจอง
เอาสุด แต่ว่ามันนั่นแหละอย่างที่คุณเฟรมบอกไว้ตอนต้นนะว่าทุกเกมมันมีผลจริงๆนะสำหรับในรอบ grand final นะ
ใช่
พอทุกทีมเน้นหมดนะ
เออ ใช่
ถ้าเกิดว่ามีพลาดให้เห็นสักหนึ่งเกมเนี่ยก็เรียบร้อยฮะแล้วยิ่งการลงทับเมืองนะถ้าเกิดพลาดปุ๊บก็คือศูนย์เลย
อ่า
มันไม่เหมือนกับทางด้านของในรอบ group stage รอบ winner ที่แค่เอา top แปดเอา top สิบหกเข้ารอบนี่
ใช่ถูกต้อง
อันนี้มันเดิมพันถึงแชมป์แล้วก็เดิมพันถึง ranking ในการจัด พี เจ Point
ครับ
นะครับผม
อืม
เอาละครับวงอัปเดตมาขวาบนครับด้านล่างของคูเดวาเย่ฮะแล้ว Daytrade จัดว่าสวยเลย
ใช่ฮะ
อ่ะ prediction กันดีกว่าเกมนี้ คุณเฟรมไปเลยป่ะ
ก่อนเลยปะ
สวยเลยขนาดนี้
ผมก่อนเลยแล้วผมเอาให้
สวยขนาดนี้
Daytrade Gaming
เกมแรกเลย
เฮ้ย
ไก่แรกของรอบ grand final ฮะ
เอาเลยเหรอ
เอาเลย
เฮ้ย
ของดีนะ
ศรัทธาอยู่แล้ว
ผมฮาว
ห้าวเหรอ
ไปฮาวเลย รอบนี้
ผมจิบิลิ
เออ
ยิมิลิแม่กลางวงเลย
คือแบบ welcome อ่ะ
ยั่วยั่ว
welcome อ่ะอยากมาก็มาได้นะ
อืมสงครามจิตวิทยาจัดเลยนะ
โอ้โห
เออ
โซนิกได้ยินคำนี้มาก็อาจจะฮึกเหิมกลับมาก็ได้ครับผมแต่ผมว่าไม่ไม่น่าแล้ว ตรงเอาแล้วครับผมต้องช่วยสุดพลังฮะตรงนี้เข้ามาอีกสองครับผมกิบิลิ
อืม โอ้แล้วมาถึงชุบเลยฮะตรงนี้แต่ว่าต้องบอกเลยว่าทางด้านของ โฟร์ เอ็ม เนี่ยเหมือนจะโอบล้อมมานะเสี่ยวรูอ้อมมาอีกทางหนึ่งครับ
ใช่ครับผมโอ้โหเรียบร้อยเลยครับโตชิเฮจอใส่เคสที่หนึ่งสองกลายเป็นว่า โฟร์ เอ็มออกก่อนหนึ่งคนครับ
อ้าว เฉยเลยตรงนี้ฮะ โอ เอ เอ็ม มีพลาดเหมือนกันครับผมแล้ว ทางด้านของแกลนครับตอนนี้ไหลขึ้นไปแค่คนเดียวฮะ
ครับผม
โอเอ็มมาล้อมแล้วโดนเนตไปครึ่งหลอดแล้วไทก้อนไปได้คิกสตาร์น็อกดาวน์ลงไปแล้วขึ้นมาปาดเลยครับผมซัมเมอร์ได้แกลนไป
เอา
โอ้ timing จัดแล้วโดดลงมาแบบนี้ไม่สวยเท่าไหร่ครับซัมเมอร์โอ้รีบร้อนไปหน่อยอะช็อตนี้ของซัมเมอร์ท่านผู้ชมครับเหลือสองคนที่ยัง activate อยู่แล้วโตชี้ตามซัมเมอร์จากเกมไปส่วนแกนเนี่ยอย่างน็อกดาวน์อยู่สเปซติดหัวเฮเว่นไปครับผมแล้วไฮแม็กอย่างด้านหนึ่งไม่ได้สเนเกอร์น็อกดาวน์ไปเอาเลยครับเซอร์เบอร์ไลก็ fight กับ แอล จี ครับ
โอ้ใส่กันยับตั้งแต่ต้นเกมเหมือนกันนะอันนี้รอบชิงนะแล้วให้แม้ไปเก็บสเนเกอร์ครับผม
โอ้ย
โอ้โหเซลไฮจะขึ้นไปซ้ำหรือเปล่ายังหาไม่เจอ เจอเรียบร้อยครับผมหายไปหนึ่งฮะไฮสกิไปได้คิสตาร์เหมือนกันครับผมโอ้โห นี่เดอะแบกแฟนตาซีใคร
อ้าว Example มาเอาเซียวลูน็อกดาวน์ไปอีกครับผมโอ้โห
อ้าวเละแล้ว
โฟร์เอเอ็ม
เอาแล้วเดมาฮะแฟด มาแจมไฟนะผู้ชมครับตรงนี้คืออะไรฮะกลางวงเฟสที่หนึ่งไม่มีผลนะครับแต่เขาคิดว่าเป็นกลางวงเฟสที่สี่หรือเปล่า
โอ้โห
โอ้โหคืออยากได้มากๆนะตรงนี้
จริง
โอ้โห
โอ้ grand final เปิดมาอย่างเดือดเลยครับผมใส่กันทุกทีมแฟลตเข้ามาแจมมุมนี้แต่ว่าได้น็อกดาวน์มาด้วยครับผมแล้วน่าจะเป็น
โอ้ยหูย
kill เลยนะสำหรับคิวมินครับ
ไม่น่ามีปัญหาด้วยครับแบบนี้เรียบร้อยแฟด
โอ้
โอ้แจ
เออ
โห
มสองทางฮะ
หือ แซนด์วิช
แล้วกลายเป็น
แซนด์วิชไส้จิบิลีกับ โฟร์ เอ เอ็ม
เหลือสองสองทั้งคู่อะที่มา fight กัน
แล้วอยู่ในบ้านยาวหลังเดียวกันด้วยคราวนี้วัดแล้วครับว่าผูทางด้านปืนของกิบิเลียดีกว่านะครับในระยะ
โอ้โห
ครับ
ใกล้
โอ้เราดูแฟดได้ปุ๊บกลับครับผมบวกหนึ่งแล้วฮะถอยก่อนเลยก็ตัดมามุมนี้ก็ยังไม่จบครับผมเดี๋ยวรู ยังไงฮะ
วัดกันไปฮะ
แต่ว่าไม่ได้มีในส่วนของลูกซองนะแต่ฝั่งของจิบิลีเนี่ยมีฮะ
ครับผม อออกยังไงดีกว่าไม่มีมุมให้เล่นแล้วโอ้ย
โดน อุ้ยพีไฟรอนะ ยังไงฮะ example
ปัญหาคือถ้าย้อนกลับไปใน back step แรกเนี่ย โฟร์ เอ็ม เปิดน็อกได้ก่อนครับผมแล้วเกเบรียลอยู่คนเดียวในบ้านหลังนี้แต่
ครับ
โฟร์ เอ็ม อีกสามคนมาช่วยไม่ทันมาปิดไม่ทัน
ถูกต้องใช่ฮะ
อ่า
ถ้าปิดไปแบบไม่ไม่ไม่เป็นจังหวะน็อกดาวน์นะผมมองว่าเกเบรียถอยแล้ว
ครับ
อืม
นะครับ
ผมมีทางด้านหนึ่งครับไมก้าครับผมไปโดนเติร์ดไอครับโอเลสนะครับ
โอ้โห
คิวไปเหมือนกันครับผมนี่ก็ถือว่าเป็นหนึ่งทีมที่พลิกโผเหมือนกันนะ
ใช่
อืม
กับเติร์ดไอตอนแรกไม่มีทรงเลยโอ้โหพอไปเล่นรอบ
Third Eye
loser มาคือเหมือนแข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆเหมือนกัน
เอ้า ใช่ครับผมแต่เขาเข้าวงดีนะสำหรับเติร์ดอายครับ
อืม
อืม
แต่ teamfight ก็ถือว่ายัง อาจจะต้องได้ความแข็งแกร่งจากประสบการณ์ครั้งนี้ก่อน
อ่า
ถูกต้องครับ
นะครับอูบ้ายังล็อกรออยู่แล้วเตียวไห่เดินมาเรียบร้อยเลยครับผมเร่งจังหวะไปหน่อย
โอ้โห
เอาเห็น
ฮะ
เราเห็นปืน
ปืนเห็นปืน
เห็นปืนแต่ไม่เห็นคนแล้วก็แนบยิงมาแล้ว
เรียบ รออะไรอ่ะ
เรียบร้อย
เรียบร้อย
โฟร์ เอ็ม จบสิบหกครับผม
ลูกน้าไทยเลยนะ
ผมถ่ายห่าว
อ่า
แต่ตอนแรกใจผมก็มองๆอยู่ โฟร์ เอ็ม ดีนะ
ใจผมเหมือนกันนะในรอบ winner ท่านผู้ชมมาตรงตรงนี้ยังไงสิบเจ็ดโดนขอจากฝัดไล่มาด้านหลังครับผมแต่น่าจะรอดนะผมว่า
ใช่ฮะ ผู้ยิง ยางแตก ยางแตกรถสะบัด
เฮ้ยอย่างนี้ไม่รอดฮะ
ฮึบ
เอาเลยครับผม
โอ้ยแต่เราต้องเพื่อนต้องยัดให้ฮะไม่งั้นจะเสียเพื่อนแน่นอนนี่ล็อกลงไปแล้วนี่ไง
โอ้โห
เอา
เบอร์ดี้เคอร์ตี้มาแจมมาได้ลินโก้ไปก่อนมุมนี้ฟลัดสเปรย์แล้วไม่น็อกดาวน์นะไฮตากิไปได้โตชี้ครับผม
เฮ้ยเซอร์เบรัส
เอาแล้วดิแล้ว
อุ้ยเซเบรัสยิงยับเลยฮะตอนนี้เหลือคนเดียวนะ
เนี่ย ครับ
ชิบิลิ ที่ยังเล่นได้แล้วยังไงเอ่ย
อุ้ยเอาจัดว่ะ
เพนต้าไปได้เสียวอู่ไฮแมสไปเอาสโกฟิลน็อกดาวน์ลงไปแต่เป็นเอาย่าฮะ
เอา
โอ้โหคิวติว
ที่มาปิด โอ้ไปยิงจากไกลๆมานะ
เออเอาย่าอยู่ใกล้ๆครับมุมนี้สิบเจ็ดมีปัญหาแล้วครับผมสองต่อสองกับลูมิโนซิตี้ครับ
ใช่ครับ อะไรแงเขาไม่ได้แล้วจิมซี่ไปได้ไฮซากิครับผมโซนิกก็เหมือนจะชนกับเซเบรัสเหมือนกันอูกลายเป็นว่าเข้า fight เร็วมากนะ grand final ตอนนี้
ใช่ครับผม
โอ้โห
แล้วดูมีชุดทูคิวนะรอแจมอยู่ข้างบนอยู่แล้ว
เสี่ยวอูเอา
เร็วเบอร์เงี้ยไปเนตได้เลโลแต่ว่านี่ฮะเลโลเผานะเสียอู่ออกจากเกมไปจิมซี่ไปเอาโจชิออกจากเกมเช่นเดียวกัน
โอ้ท่านผู้ชมมาทีมที่โหดเหี้ยมในรอบ loser ที่ผ่านมาอย่าง แอล จี นี่กลับไปทรงเดียวกับ winner ที่ผ่านมาเลยนะครับ
ครับ
เกมแรกเหลือแค่คนเดียวเลยครับฝัดผีขวาออกมาเห็นซูจิวอะฟันยาวสองคนเลยโอ้โหโดดเข้าไปโดน damage จาก grenade มาด้วยครับ
ใช่ฮะ
อู้แล้วเมื่อสักครู่นี้เหมือนจะเป็นการโดนคิวติวไปสองครั้งติดๆของเซเบรัสนะครับผมโอ้โหเอาแล้วเตียวเปิดมาเรียบร้อยครับ
แล้วอีโนนิก
เอออินโดนิกเก็บบาตูลินไปเหมือนกันครับผมส่วนแอล
ครับ
จี ตามทางด้านของ โฟร์ เอ็ม ไปติดๆเหมือนกันครับผม
ใช่แล้วครับ
จบอันดับที่สิบห้าครับ
โอ้แต่ถือว่าก็เสียหายเหมือนกันนะหลังจากจอดไฟมุมนี้ของสิบเจ็ด
เอาแล้วดิ
อืม
ฮะเสียไปสองเลยแล้วตอนนี้ก็เป็นชุดทูคิวที่รอเคลมอยู่แล้วมาเลยเหรอ
ใช่ครับผม เฮ้ย เคมจริง อ้าวแล้วติกาตันไปเปิดเมลน็อกดาวน์ไปครับผมมุมนี้เซอร์บรัสยังไม่จบนะน็อกดาวน์
โอ้โห
โอ้เอาสุด
อยู่อีกหนึ่งคนเอโลเข้ามาชิดลงจากรถได้ซูจิวปิดประตูก่อนครับผม โอ้โหเอทีเค
นี่ สิบสองนาทีเข้ามาประมาณห้าไฟหกไฟแล้วนะฮะท่าน
ใช่ฮะ
ใช่ครับผม
ผู้ชม
ไปกันสุดจัดๆเลยฮะแล้วมุมนี้รอ
ทูจิว
ดูจิวยังไงแฟลตตามมา
แปดมา ปึ๊บยิงไปก่อนหนึ่งครับผมได้เอโล
อ้าวเรียบนะอย่างนี้ถ้าเข้าต่อ
เอาเข้าคนเดียว
เอ๊บโอ้โห
เอาเข้าทีละคน
โอ้โห
เขาแม่นกว่าครับผมนี่ฮะเวกัส
เวกัสไปตะเบะอยู่ไงโดนแฟลตอยู่
ฟอร์มดีต่อเนื่อง
เออเอาแล้วยังไงทางด้านนอกเพนต้าเพนต้ากับเสี่ยวเป่ยเสี่ยวเป่ยแม่นกว่าครับตรงนี้จะสามสามไม่ได้ด้วยโอ้แล้วเพอร์ดี้เคอร์ตี้อยู่ไกลนะฮะ
มุมนั้นช่วยอะไรเพื่อนไม่ได้เลยนะครับเพอร์ตี้เคอร์ตี้
ใช่ฮะ โอ้แล้วทางด้านเวกัสยังดีนะที่มีมุมให้ชุบอ้าวเราเห็นนะว่าเซียวเปยเนี่ยถอยไปบ้านลึกแล้วฮะ
เออ อ่าถ้าแบบนี้ก็น่าจะดึงกลับมาได้ครับผมเรียบร้อยฮะเอโลกลับมาเล่นได้
เฮ้ยเอาสุดจัดเซียวเปยเดินใส่เลย
ยังไม่ลงมาช่วยเพื่อนนะเอาแล้วเฮเว่นไปเก็บสอง
เอา อะไรวะน่า
ดึกมี่กับไฮแมสครับผม
โอ้เข้าพวดมาเจอลูกสองครับผม
แล้วเขา
ขวาล่างนะจอเล็กนะผู้ชม
โอ้ย
เก็บ
เอาเก็บ
สาม
สาม
สาม โอ้โหเอาจัดเลยฮะเฮเว่น
เฮ้ย
แล้วซ้ำเลยฮะตรงนี้แล้วอีกคนหนึ่งยังไม่ได้ตามเข้ามาด้วยนะเซอร์รัสครับ
ใช่ฮะ
เซียวเปย
เอ้าเขาไม่โดน
โอ้
ติดขอบ
แฟด
เรียบร้อยปืนยกพอดีสิบเจ็ดเกมมิ่งตามไปอีกหนึ่งทีมครับผมจบสิบสี่ไปฮะแล้ววงดีมา
ประตู
Daytrade ครับผม
โอ้ที่จานเฟรมเขาถ่ายไว้
โอ้โหของจริงนะ
เฮ้ย
อ้าวแล้วดิว่าแต่ ที่น่าตกใจคือเซอร์เบรัสนะ
ใช่ครับ
ในช่วงสิบนาทีแรกเนี่ย kill feed เก็บไปเก็บมาแต่ตอนตอนนี้เหลือแค่คนเดียวคือไทก้อนแล้วเรียบร้อยเลยครับเฮเว่นไหลตายไฮสกิลจากเกมไปตรงนี้อูบ้าขึ้นมา headshot ใส่เลน knock down ไปแล้วฮาวน็อกไปสองครับผม
โอ้โห move นี้ครับผม เหมือนไม่มีที่เล่นนะสำหรับฮาว ตอนนี้เหลือแค่คนเดียวจีฮะ
ใช่ครับ โอ้
ตอนนี้ต้องหาพื้นที่เข้าต่อแล้ว
จี
แต่ว่าเนินข้างหน้าเมื่อสักครู่เนี่ยยังเล่นได้ครับ เดเทรดเข้าไปแปะแล้วเรียบร้อย
อืม
แต่มีปู่ชิวค้ำไว้ให้อยู่ แต่ว่าแม่ไปเสียน็อกดาวน์จากทางด้านของเพอร์ตี้เคอร์ตี้ครับ
ชูทูคิวเอาจัดครับผมเดินไปรัวๆแล้วแฟดนะสวนให้เลยครับผมพอดีก็ตี้น็อกดาวน์ครับเทรดกันไป
โอ้โหเราหัว แฟดอย่าง
เอาฮะ
เฮ้ย
เข้มฮะตอนนี้อ้าวแล้วกลายเป็นว่าด้านหลังเขาเข้ามาแจม reset ได้นะแบบนี้ daytrade ของเราแล้วเพนต้ายังไงเอ่ยกระสุนเหลือห้านะต้อง reload ก่อนครับผมคนเดียวชูตุคิว
หนึ่งต่อหนึ่ง
แล้ว reposition มากดเรียบร้อย
เรียบร้อยอุ้ย
โอ
โอ้โห้
เล่นมา
เดเทรดได้ reset ครับผมแต่ว่าเสียผู้ชิวไปนะเพราะว่าเป็นชิมซี่เข้ามาซ้ำไปครับ
ครับ
แกเป็นทีมที่เล่นกับไลน์มูฟ
อืม
ทวิตเต็ดไหลมามุมนี้เข้ายากแล้วครับเบลมอส headshot แล้วซ้ำออกจากเกมโดย Nourinz เหลือคนเดียวเป็นลู
โอ้โหเข้าหัวอีกหนึ่ง
เข้มปากเข้มปากเลยฮะตอนนี้
เรียบไหม เรียบไหม
เรียบ เรียบแหละ
เฮเว่นหรือ
นูลิน
daytrade Nourinz เอาให้เป็นแฟ
เรียบร้อยเป็น
แบบ
ดครับผม
แฟดครับผมโอ้โห เอ อาร์ จัดให้เลยตรงนี้อืม
เหตุไปฮะลูกนี้ ออกไปทางซ้ายหน่อยนะถ้าไปโดนฮะ หลงซึกเกอร์ก็ฉีกขวามา
ต้อง rotate ลงมาเล่นทางด้านล่างนะครับผมเมื่อขึ้นสูงไปอาจจะโดนแจมได้
ครับ
ตรงนี้เราเทียนบาร์นี่ไงเราไม่รอเดินใส่เลยละกันครับผมเมื่อสักครู่นี้เห็นนะฮะว่าเทียนบาร์เขาขยับขึ้นมา
อืม
ดานาวาไหลก่อนเลยครับผม
ใช่ครับผม
อืมแล้ว
และเลือกเล่น high ground นี่ไงบอกแล้วว่าเล่นไม่ได้
ใช่
ขึ้นสูงไม่ได้นะผู้ชม
โอ้โหขึ้นสูงไม่ได้จริงๆฮะ
ใช่ครับ คือทางขวาเนี่ยเขารอแจมอยู่แล้วฮะแล้วหลงซือเกอร์ได้อีโนนิกครับผมน็อกดาวน์ไปก่อน
อ้าวแล้วจะมาฉีกเล่นเจอโดนเห็นครับผมแล้วน่าจะลุกยากหน่อยเลยครับดานาวา
เฮ้ยโอ้
แม่ไหลไปไม่ถึงครับผมระเบิดของโซ
สั้นไปนิดนึงฮะ
ครับ รู้ฉีกซ้ายมาแล้วซีซีออกมาแต่เหมือนโซยังไม่ได้โฟกัสอยู่แล้วเข้าหัวหลงซือเกอร์เอาจัด
โอ้โห
เกมนี้เอาจัดแล้วเรียบร้อยเลยปิดงานโดยอูบ้าครับผมดานาวาจบอันดับที่เจ็ดไป
เทียนบา
โอ้โหเข้มเข้มเลยฮะเดนบาร์
นี่ยิ่งเล่นยิ่งน่ากลัวนะเทียนบา
ใช่ฮะ
โอ้โหเล่นมาในนาทีที่ยี่สิบสี่ครึ่งครับผมเจนจียังไม่มีคิวนะทีมเดียวที่ยังเหลืออยู่ตรงนี้
เป็นเป็น point มาแล้วนะค่อยๆเล่น
ใช่
ใช่ครับ
นะเกมนี้
ก็ช็อตที่ใกล้เคียงที่สุดคือช็อตยิงติดหินนะของพีโอ
ครับเฮ้ยแล้วเดย์เห็นลูกนี้
เออเออแล้วเนต
โอ้โห
สามสิบหกสามสิบหก
สามสิบกว่าตรงนี้
หายกันไป แฟดตามมาแต่ไม่เข้าฮะ
แฟดปั๊มแฟด
แฟดปาแฟดอีกลูก
โอ้แต่ระยะถือว่าตรงนี้เนถึงครับผม
โอ้ย
โอ้โหแล้วเข้ามาเหยียบพอดี
เอาคืน
แล้วยังหาโอ้
เอ
นี่
โ
อ
ไง
ห
ดำปื้นเลยฮะตรงนี้แต่ยั่
แม
เฮ้ย
งไม่น็อกฮะหลอดหลอดหมายถึงหลอดหลอดนะ
ใช่นี่ไง
เดทซ้ำอีกที Nourinz เอาแล้วในสามต่อสาม
ของดีฮะตรงนี้
ลงแหล่งเลย
แล้วเมล
เมลโดนเคาะมาจากใครอ่ะตะกี้มองไม่ทัน
อุ้ย ไม่โดน
เทียนบาร์ครับ
ชู ยังไงโอ้โหคือนาวีเล่นลำบากกว่าเดย์แล้วฮะเพราะโดนทางด้านของเทียนบาร์ล็อกอยู่นะ
ใช่ครับผม
คือใครชนะออกมาเจอเทียนบาร์
ใช่ครับ
ตอนนี้
เทนบาเจนจีรอรับพูดง่ายตอนเนี้ย
เออ
แต่โซนิกต้องออกแล้วครับ
ไม่โซนิกเหมือนจะลงไปได้ใส่จิบิลิก่อนฮะ นี่ไง
วิลิยังไงแล้วแฟ
แฟ
อ้าวแฟดได้
ลตไปได้เมล
ดไปได้เมล
เอาแล้วดิท่านผู้ชม Daytrade Gaming
Nourinz
เอาชุบเอายาขึ้นมาได้แล้วนะครับผมระวังให้ดีแฟดแล้ว
Nourinz ขวามือ
ปีนมาแตกนะ
พีคซ้ายมาตรงนี้นูรินได้เอ็กเซมเปิลไปด้วยก็แล้วได้
เรียบร้อย แล้วหมดเลย
โอ้โห
เลยเอา
โอ้โหนู
นูริน
ย่า
ลิน
อูบ้าไปได้แฟลตครับผมเทคืนมาแต่ว่ามุมนี้เนี่ยเดินไหลไปช่วยไม่ทันด้วยนะแล้วเฮเว่นไปได้ดึงกระตั้งกับชิมซี่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย จิบิลิ
เฮ้ยเฮเว่น
เฮเว่นเอาจัด
โอ้เป่าสอง
ลูกสองลูกเดียว
โอ้โห
เอ้ยกระบอกเดียว
อุ้ยแล้วเบ
กระบอกเดียว
เฮ้ย
ลมอสโดนไฟ
จิบิลิและดีจีเก้าแปดครับผมไปส่งมาน็อกดาวน์อีกเอากลายเป็นว่า
เอา
หนึ่งหนึ่งฮะโซนิกกับจิบิลิ
เออ
เฮเว่น
นูลินได้เอาย่ามาครับ
ยังไงฮะเหลืออูบ้าคนสุดท้าย Nourinz
เช็คทุกมุม
โอ้ยแต่ว่าซาเวต
เช็คทุกมุมแต่ว่ามุมนี้ซาเวตมันไกลไปนะ
เก็บงานก่อนเก็บงานก่อนตรงนี้
เฮ้ยเดี๋ยวมาเรียบร้อย
และเรียบร้
เรียบร้อยโอ้
อย
เก้าคิวครับเดเดต
โห
อ้าวข้อโหดกระโดดยิงครับผม Nourinz ของเรา
แต่ว่าเนี่ยโหดเหมือนกันนะเฮเว่น
อืม
เอาอยู่เลย
คนเดียวคือพาเป๋ไปสองทีมแล้วนะตอนนี้
เอาไปสอง
ใช่ฮะ
โอ้เหลือเชื่อจัด
กำนันเนี่ยกำนันเฮเว่น
กำนันเฮเว่นแล้วซ้ำอันนี้ซ้ำ
ลูกสองนี้ถือ
เอ้าทำไม่ได้
เอ้า
ดีจีเอาไป
จีจี
เอ้าอย่างนี้เอ้า
<laughs> มีให้เห็น
ง่ายๆไม่ได้
ประเด็นคือเอา
เอาแล้วโดดจะเสีย
ทามมิ่งและบูโซนบีมาเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
แต่ไม่สนนะตรงนี้เลือดน้อยไม่สน
ดีจีดีจีดีจี
หอดีจียิงไว้
ดีจียิงฮะ
ไง
แล้วเคาะอยู่ตรงนี้ฟ็อกซี่
แล้วเป็นเฮเว่นได้ไหม เฮเว่นปั๊มยาไปก่อนแล้วด้วย
อ้าว
เรียบร้อย
บู
โดนวง
ไปก่อนเฉยเลยฮะ
โซน ออกมาก็เรียบไหม
เอามา
ยังอยู่และไฟ
ยังอยู่โอ้เป็นไฟ
เอา
เผา
ของเอชวิน
ไฟทิ้งไว้ครับ
อูเดนเหนียวจัดเลยฮะตัดมาตรงนี้ก่อนครับผมเดเทขยับเข้ามาแล้วได้มีไม่ได้เป่าเป่าครับผมหรือว่าเจนจีจะมาเล่นแค่ไฟเดียว
ไฟสุดท้ายวงเจ็ดแล้วแชมป์เหรอ
แล้วทำเป็นเล่นไปนะเดเดตสองคน
เอาฮะอยู่ที่ว่ามุมของเจนจี คือเหมือนจะเลือกไหลไปตีกับเทียนบาร์แล้วนะทางด้าน Daytrade มีโอกาสหมุนตามได้อยู่
สามทีม
เอา
ทุกสัญชาติเลย
โอ้โห
เอาเอา
นะเอาแล้วน็อกสองครับผมเทียนบา
เอาเทียนบาร์
เกาหลีจีนไทย
ไม่พร้อมเล่นไงตรงนี้โอ้โหอ้าวแทมินไม่ได้หลินชูอีกหนึ่ง
ครับ แล้วแต่มีน
แต่หลงสือเกอร์เขาเอาให้ไงเกมนี้กำลังเข้าข้อ
แต่พีโอก็มาแล้วเหมือนกันนะ
นี่ไงจังหวะ
ใช่
timing
เอาให้หนึ่งก่อน
โอ้โหเข้าข้อ
เอา
ไม่น็อก
เข้าข้อไหมตรงนี้
เอา
ยังไง
ยิงไม่ขาด
ยิงไม่ขาดแล้วลงตึกก็ได้บีโอก่อน
ได้ แล้วซ้ำเลยครับผมโอ้โหปล่อยให้ลูกพี่โดนซ้ำแบบนี้
เฮ้ยเขาเห็นหัว
มีคุยเหมือนกันนะผมบอกแล้วเป็นเบลมอสครับผมนี่ฮะมาได้หลินชู่
เอาสวย เอาแล้วดิ
เอาแล้วดิถ้าหลงซึเกอร์
ตัดตัดที่สักตัวหนึ่งอ่ะ
เฮ้ยนี่
ตัดให้อีกนะเดเทได้ลุ้นเลย
สามทีมที่เหลือตรงนี้คุณทายกันไว้หรือเปล่า ไม่เลยนี่ใช่ไหมออก
ไม่ไม่ไม่
หลงไทยเจน
หมดแล้วนี่
ใช่
จีไง
ไปคุยกับใครมา
<laughs>
โอ้โหเดเดที่หนึ่งครับผมสิบคิวในคะแนนเดียวทางนะท่านผู้
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
อ่า
ชมครับ
เอาฮะ Daytrade ที่คุณเฟรมทายไว้นะ
เฮ้ย
ต้องพูดอย่างนั้นแหละฮะอาจารย์บอม
เฮ้ย
ของจริง
ของจริงอะ โอ้ยแล้ว reset เป่าๆได้ด้วยครับ
เอาละฮะ สามสองสองนะครับเจนจี percentage เยอะสุดเนื่องจากวงเนี่ยบีบขวาไปด้วยไง
ตอนนี้ ครับผม
อ่า
เดเทลำบากหน่อยต้องเข้าวงฮะ
แต่ประเด็นคือเขาซัดกันก่อนฮะ
อืม ใช่ฮะ
น่าสนใจคือตรงนี้
เบลมอสคูณสาม
ดินกระจายเลยฮะ <laughs> เดี๋ยวมอส
แต่ถ้าเข้าวงได้ก็ได้เล่นนะฮะ Daytrade ตอนนี้เนี่ยอยู่ที่เข้าวงแล้ว
เข้ายากครับ
อืม
ต้องเป็น timing ที่เจนจีเล่นอ่ะตรงนี้เข้าหัวหนึ่ง
ขยับยังไงเอ่ย
โอ้ยเบลมอสคือ
เม็ดครับผม
คือถ้าไปชิด
โผล่ไม่ได้
เนินใต้ ดี จี เนี่ย อาจจะได้แต่กว่าจะไปถึงก็มีเทียนบาร์นะ
นะ
รอคอร์สอยู่เหมือนกัน
เฮ้ย
เขาทิ้งฟ็อกซี่คนเดียวล็อกเทียนบาร์และส่งสองคนปิด
คอร์สอ่ะ
Daytrade
ครับ
ครับ ไม่รู้ว่าอยู่ดีเขาก็หันมา
อยากเล่นแต่ว่าเขาพูดก่อนอดเล่นแล้ว
อ๋อ
<laughs> กำลังจะจระเข้มาเลยเมื่อกี้
มันไปจระเข้ยังไงฮะคุณอาร์ต
ยังไงอะ
รอคอร์สไง
อ๋อนั่นแหละครับ
โอ้โหหัวไวซะด้วยไวในสถานการณ์ที่ไม่ควรไวอะ
<laughs>
เออตรง
เอาฮะ
ก็
นี้
ก็ว่าหันมายิ้มหวานใส่
มันเล่นไม่ทันไงตรงนี้อ่ะหลงซือเกอร์
เออ
ยังไงเทนบาร์ก็เหมือนจะโฟกัสกับเจนจีนะ มีโอกาสอยู่ฮะ
ครับ
Daytrade ขอแค่เข้าวงได้ครับผมตอนนี้
ใช่ฮะ
เอาละโอ้โห
เข้ายากแล้วนะผมว่าต้องมีสโมกหน่อยวะ
โอ้โห เนตมาสองลูกไม่ถึงครับผมฟ็อกซี่ตัดสินใจถอยไปก่อน
อืม
ใช่ก็บอกอุ้ยเปาๆโดนเคาะมาเจ็บหนักมากฮะ
โอ้โห เนี่ยฮะ
เล่นปลายสโมกยากแล้วครับ
โอ้โหสแนป
Daytrade Gaming
ใช่ครับผม
สแนปเรื่อยๆฮะตอนนี้
ยังมีเนิน
เนี่ย
จะถึง
รับอยู่
ก้อนหิน
โจทย์คือต้องติดใต้เนินตรงนี้แต่มันยากเหลือเกินครับผมแทมีนะส่ง
โอ้โห
Nourinz น็อกดาวน์ไปก่อน
เฮ้ยแต่เบลมอสอยู่ในวงแล้วครับ
เฮ้ยคานเข้าได้ แล้วเทียนบาเดิน
เทียนบาเดินสวย
เฮ้ย
เดินต่อเลย ยังไง
มีแฟด
ปัดมาก่อน
อุ้ย
อุลไฟ
ไฟถึงด้วย
ไฟไปหลังฟ็อกซี่โอ้ยฟ็อกซี่
อุ้ยแต่เลย
โอ้โหแต่ฟ็อกซี่คือเอาอยู่จัดเลยนะ
ส่งไปเข้าหัว ใช่ฮะ
ค้ำคนเดียว
และ Daytrade มาชุบได้ท่านผู้ชมมาท่านผู้ชม
ชุบได้ปะเฮ้ย ชุบได้
ชุบได้
ฟ็อกซี่คนเดียวล้างเทียนบายาวเลยฮะตอนนี้
แต่วงเดินต่อแล้ว
ชุบได้ฮะ
วงเดินต่อแล้วต้องภาวนาให้เทียนบาเปิดได้ก่อนฮะ
ครับ
เฮ้ย ถึงไก่ได้นะครับผม ทั้งสามทีม อยู่ที่จังหวะแล้วฮะ
ใช่ฮะ
นี่ไงถ้าเขาติดได้ไหม
เอาละ
เฮ้ย
เออแล้ววงก็ติดมาเรียบร้อยครับ
อืม โอ้เลยไปโดนวงพอดีฮะจากฟ็อกซี่เคาะมาแล้ว
เรียบร้อย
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 Daytrade จบอันดับที่สามไป
แต่ก็ถือว่าสุดยอดครับผมลากคิวมาเยอะจัดเหมือนกันครับผม สิบคิวฮะ
ใช่
ณตอนนี้คิวเยอะที่สุดครับและแท
ครับ
สิบห้าคะแนน
มินไปได้หลงสื่อเกอร์ครับผม เป่าเป่าเทรดมาเหมือนกัน แล้วสเปรย์ไปดอกนี้เข้าตรงไปก่อนนะ
อื้อหืออื้อหือ
เป่าเป่าคนเดียว เป่าเป่าคนเดียวของเทียนบาร์ เจนจีสองคนครับผม แทมินกับฟ็อกซี่
ครับ
ครับผม
ฟ็อกซี่ที่เหนียวจัดเลยนะ ปิดหลังเอาอยู่เลย
จริง ค้ำแบบว่าเทียนบาเข้าไม่ได้อ่ะ
และ option นี่ แคล้วคลาดจัดนะ
อืม
เออ
ทั้งแฟดทั้งโมโลทอปไม่โดนเลยอะฟ็อกซี่
แต่เปาๆก็ช่วงนี้กำลังเข้าข้อนะต้องรอดูฮะ
โอ้โหแล้วเทียนบาร์ของผมไปเลย
เจนจีของผมพอดี
เรื่อย อู้แต่เปาเปาโดนวงบีบก่อนนะผู้ชมฮะฟ็อกซี่แค่อย่าน็อกพอ
เอาอยู่ฮะ เฮ้ยชิด เฮ้ย ใจร้อนไปหรือเปล่า ฟ็อกซี่ เอามา
ผมว่าไม่ร้อนหรอกผมว่ากำลังสวย
เรียบ
เรียบร้อ
เรียบร้อย
ร้อย
ย เจนจี
เจนจี
เฮ้ย
เฮ้ย มาเกาหลีเลยเหรอ
เหมือนเลย
ดูเกาหลีมา
อูเล่นแบบไฟเดียวอยู่ เนี่ยที่ที่คุณเรบอก
ครับผม
I've been high, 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 high. Lately I've been high.